ครับ วันนี้เรามาทำอะไรกันครับช่างชิด
อ่ามาติดตั้งเครื่องประหยัดน้ำมันกับ
ครับ
กระจัดคราบเขม่าวควันดำ
จริงๆเราทำประหยัดน้ำมันแต่
อ่า
จุดประสงค์ครั้งนี้คือเน้นเรื่อง
ควันดำ
ควันดำเลย
ลดควันดำเริ่ม
<laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอ่าเหตุเหตุใดถึงเหตุใดถึงจะมาติดคันนี้เพิ่มอะครับเพราะ
เพราะว่ามลพิษ สองจุดห้า
ครับผมแล้ว
อ่ามีมลพิษ
แล้ว แล้วเคยใช้มาก่อนไหม
อ่าตอบที่กล้าติดตั้งเพราะใช้กับเองอยู่กับมือใช้เองกับมือ
ติดมาประมาณกี่วันละ
สองอาทิตย์
ประมาณสองอาทิตย์
สองอาทิตย์ได้ผลเกินร้อย
ได้เพิ่ม อันเนี้ยทำไมถึงมาติดครับ
พ่นห้ามใช้โดนพ่นห้ามใช้
อ๋อพ่นหมายถึงควันดำใช่ไหม
ควันดำ
คือทางกฎหมายเรียกว่าพ่นห้ามใช้
พ่นห้ามใช้
โดนปรับไปเท่าไหร่ครับ
ห้าพันบาท
โอ้
อ่าถ้าได้โดนห้าพันบาท
<chuckles> ห้าพันบาท
เอ่อเราจะไปทำปั๊มซึ่งงบประมาณอย่างน้อย
อ่า
สามหมื่น บาท
คือถ้าปั๊มเนี่ย
ปั๊มหัวฉีด
จะทำให้อาการควันดำเนี่ยดีขึ้น
ใช้ได้ชั่วคราว
ชั่วคราวประมาณประมาณกี่เดือน
ชั่วคราว หกเดือน
หกเดือนเดี๋ยวก็เป็นอีก
หกเดือนก็โดนอีก
โอเคพอละก็ไม่ได้ปัญหาอนาคตจะเร็วขึ้นครับ